สวัสดีครับ เพื่อนๆนะน้องๆนะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตการเดินทางไปที่เซอร์แมทนะฮะแล้วก็จะไปต่อรถไฟ กอร์เนเกตนะฮะที่จะขึ้นไปชมวิวของ Matterhorn นะฮะ ก็ทำง่ายๆครับ โดยที่ว่าเราก็เปิดแอปเดิมก็คือ เอส บี บี Mobile นะฮะขึ้นมาปุ๊บนะฮะแล้วก็เริ่มเดินทาง จาก ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่เซอร์แมทหรือก็อยู่ที่ อินเทอร์เกนนะฮะผมอยู่ที่อินเทอร์เกนเวสผมก็มานี่ คนส่วนใหญ่ก็จะกดไปที่เซอร์แมทนะฮะก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าใครที่จะคิดว่าจะไปต่อ รถไฟที่จะขึ้นชม Matterhorn เนี่ย ก็ควรจะกด กอร์เนเกตเลยนะฮะมันได้สะดวกขึ้นนะฮะ แล้วแทนที่จะไปกดเซอร์แมทแล้วเราก็ต้องไปหาว่าเออเดินเดินไงนะถึงจะไปสถานีกอร์เนเกตได้แล้วก็กดไปเลยครับแทนที่จะเสียเวลา มันก็จะขึ้นมานะฮะ ก็เลือกได้ฮะ อันนี้ก็ต้องไปแวะ ส่วนใหญ่จะเท่ากันหมดนะฮะ แต่ผมแนะนำนะฮะ ถ้าเป็น ไอซ์เนี่ย ก็จะดีกว่านะฮะ หรือก็ ไอ ซี หกสิบเอ็ด ก็จะดีกว่า เพราะว่ารถไฟ อื่นเนี่ย ถ้าเป็น อาร์ อี เนี่ย ก็จะเป็นรถที่ขนาดเล็กหน่อยนะฮะ ก็สังเกตได้เลยฮะ รถที่เล็กกว่าเนี่ยก็จะใช้เวลามากกว่า สาม ชั่วโมงอันนี้ฮะ สาม นาทีนะฮะ ถ้าเป็น ไอซ์ เนี่ย มัน สอง ชั่วโมง ห้าสิบหก ก็สั้นลงมานิดนึงนะฮะ อันนี้ สาม สาม ชั่วโมง แปด นาทีอาจจะหยุดเยอะหน่อย หรือ หรือตอนต่อรถไฟเนี่ยอาจจะต้องคอยนานนิดนึง อันนี้ก็แตกต่างกันไม่มาก เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือก ไอซ์ เนี่ยฮะ นะฮะ direct to Berlin นะฮะ Hauptbahnhof เนี่ยฮะ แล้วก็เลือกได้เลยนะฮะ ไปแพลตฟอร์มหนึ่งนะฮะ ออก สิบโมงห้านาที จะถึงที่ เอ่อ เอ่อ เซอร์แมทเนี่ย เที่ยง ห้าสิบเจ็ด นาทีนะฮะ ก็คลิกเข้าไปได้เลย ก็เดินทางได้เลย เออแต่ก่อนอื่นเนี่ยฮะ ก่อนที่จะเดินทางไปดู เอ่อเขา Matterhorn เนี่ย ผมขอแนะนำนิดนึงว่าอากาศที่เซอร์แมทเนี่ยสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเราต้องดูพยากรณ์อากาศก่อนนะฮะว่าดีหรือเปล่า ถ้าอากาศดีค่อยเดินทางไปนะฮะ เพราะว่า เอ่อที่เซอร์แมทเนี่ยก็จะมี อากาศดีน้อย ห้า วันเนี่ยจะมีอากาศดีสักสองวันส่วนใหญ่ ใครโชคดีนะฮะที่จะไปห้าวันนะอากาศดีห้าวันนี่แปลว่ามีบุญมากเลย เอ่ออย่างผมไปเนี่ยสวิสเนี่ยฮะผมอยู่ที่อินเทอร์เกนเนี่ย ไปทั้งหมด สิบเอ็ด คืน มีอากาศดีที่ เอ่อเซอร์แมทแค่สองวัน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ยากมากนะที่จะได้เอ่อเจออากาศดี ถ้านอกเหนือจากฤดูร้อนนะฮะฤดูร้อนก็อากาศดีจะเยอะหน่อย แต่ถ้าเป็นฤดูหนาวเนี่ยก็จะต้องดูพยากรณ์อากาศให้ดีนะฮะก็เช่นเคยครับออก สิบโมงห้านาที แพลตฟอร์มหนึ่งแล้วก็ไปที่สเปียร์นะฮะ ก็จะถึงสเปียร์ สิบโมงยี่สิบสองที่แพลตฟอร์มสองเปลี่ยนรถไฟนะฮะก็มีเวลาเยอะหน่อย สิบสี่ นาทีนะฮะเปลี่ยนรถไฟจะเดินยังไงเกี่ยวแพลตฟอร์มสองไปแพลตฟอร์มสามนี่ก็ที่บอกไปแล้วฮะก็กด change ได้ดูว่าเดินยังไงนะฮะ จากสเปียร์ก็ไปต่อ ไปที่ วิสนะฮะ ก็จะถึง สิบเอ็ดจุดศูนย์สอง นะฮะจากวิสก็เปลี่ยนอีกทีหนึ่งฮะอันนี้จำเป็นนะฮะเพราะว่าไปเซอร์แมทนี่จะต้องเปลี่ยนแบบนี้ฮะเป็น pattern เลย ทุกคนไปก็ต้องเปลี่ยนแบบนี้นะฮะไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะหาเปลี่ยนน้อยกว่านี้ไม่ได้ <laughs> ต้องยังไงก็ต้องไปเปลี่ยนอยู่ดีครับ ก็ ไปถึงวิสเสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนเพื่อไปเซอร์แมทนะฮะ จุดที่สำคัญที่ผมบอกว่าทำไมให้กด กอนเกตเพราะว่านี่ฮะตรงนี้ พอเราไปถึงเซอร์แมทแล้วเนี่ยถ้าเรากดกอนเกตเนี่ยมันจะมีภาพ ว่าเราจะต้องเดินยังไงให้ไปถึงสถานี กอนเกตได้นะฮะก็โดยกดคลิกตรงนี้ แล้วก็คลิกอีกทีหนึ่ง นะฮะแล้วขยายขึ้นมานะฮะเราจะเห็นได้ชัดเลยฮะว่าเราจะต้องเดินไงคือสถานีกอนเกตเนี่ยง่ายมากคือมันอยู่ตรงหัวมุมใกล้ๆกันเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาทำเส้นให้เดินเงี้ยนะฮะมันเป็นเฉพาะสายรถไฟที่เขาจะจอดตรงนี้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคือไปจอดที่แพลตฟอร์มสาม สี่ ห้าพวกนี้นะฮะ สาม สี่ ห้าเราจะต้องถูกบังคับให้เดินมาตรงนี้ก่อน แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายมาที่นี่พอเลี้ยวซ้ายมาที่หัวมุมจะเจอ สถานี กอนเกตที่จะไปชม Matterhorn ได้เลยตรงนี้อยู่ใกล้มากเลยฮะตรงนี้เดินจากตรงนี้มาตรงนี้เนี่ยประมาณสัก ยี่สิบเมตรเองฮะเพราะนั้นสะดวกมากการมาเที่ยวที่เนี่ย สิ่งที่สำคัญ ไม่ใช่การเดินทางแต่เป็นการที่เราจะ ต้องดูพยากรณ์อากาศให้ดีนะฮะค่าตั๋วถ้าเราไม่มี Swiss Pass เนี่ยก็ หกสิบสองจุดห้า ฟรังนะฮะ แล้วก็ตอนขึ้น เอ่อเสียค่ารถไฟ ของกอนเกตเนี่ยก็ประมาณ แปดสิบ กว่าฟรังนะฮะ เป็นราคาเต็มถ้ามี Swiss Pass ก็ได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมก็จะเปิดให้ดูว่า ในระหว่างที่ผมเดินทางเนี่ย ผมใช้ ตัวพยากรณ์อากาศเนี่ยเยอะมาก ผมจะจำไว้ทุก ทุกเมืองอย่างเช่นนี้ฮะเซอร์แมทลูเซิร์นอินเทอร์ลาเกนซูริกเมืองครูนี่ก็เป็นเส้นทางที่จะไป นั่งรถไฟไปชมเส้นทางสายมรดกโลกนะฮะ กัสตัดนี่เป็น เมืองที่อยู่ใกล้กับกาเซีย สามพัน ซึ่งผมก็ต้องเช็คไปดูดูว่าเมื่อไหร่อากาศดีเพราะที่เนี่ยจะไปได้ยากเพราะว่าอากาศส่วนใหญ่จะไม่ค่อยดีนะฮะ แล้วก็ อันนี้แน่นอนกินเดวาลเนี่ยก็ไปกันเยอะทุกคนก็จะไปเราเทนบูเนนพวกนี้นะทุกคนก็ไป เพราะเราเทนบูเนนก็คือ ชิลทอน กินเดวาลก็กินเดวาลเฟียสนะฮะ เอนเกอร์เบิร์กก็ ทิดลิสนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องดูทุกเมืองอย่างเช่นที่ กัสตัดเนี่ย โอ้นี่วันนี้โชคดีมากเห็นไหมฮะว่า เขา อันนี้คือจากวันจริงนะฮะก็คือเอ่อทั้ง ทั้งวันนี้ อากาศดีหมดเลย บอกว่าช่วงผมกลับมาแล้วนะเนี่ยอันนี้ อันนี้อากาศดีหมดเลยแดดออกจ้าเลยนะฮะทั้งวันวันวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ต่อจากนี้ก็ไม่ไม่ไม่ดีแล้วเห็นเห็นไหมว่าที่เมืองนี้แปลกดีก็ดีสัก สามสี่ วันแล้วจะหายไปอีก ห้าหก วันนะฮะ อันนี้ถึงบอกว่าการไปดูที่คาเซีย สามพัน เนี่ยค่อนข้างยากวันที่ผมไปไปดูได้เนี่ยก็คือ เอ่อมีเมฆแล้วมีแดดนิดหน่อยเท่านั้นเองนะฮะ เพราะนั้นตัวนี้สำคัญมาก แล้วลองมาดูที่ เซอร์แมท ในวันนี้ก็ดีเห็นไหมมันจะดีคล้ายๆกัน นะฮะเหมือนเหมือนกัน มันก็อยู่ห่างกันไม่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นการที่เรามีพยากรณ์อากาศของแต่ละเมืองที่เราจะไปเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะเพราะว่าจะได้บริหารเรื่องการเดินทางที่ไหนอากาศดีให้ไปขึ้นเขาที่นั่นนะฮะเพราะว่าตอนขึ้นเขาเนี่ยเราต้องการวิวทิวทัศน์ที่สวยงามถ้าขึ้นไปแล้วเจอเจอแต่หมอกเจอหิมะเจอฝนก็ไม่มีประโยชน์ที่ต้องขึ้นไปขึ้นไปก็เสียเงินค่าค่ากระเช้าเปล่าๆนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำ เอ่อ โอเคนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ